คืนละแค่1,000เดียวเองนะครับที่นี่เป็นที่พักที่ไม่ต้องพูดถึงกำไรนะ เอาจุดคุ้มทุนก่อนว่าอยู่ตรงไหนดีกว่า แล้วมีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนส ห้องโยคะ ส่วนห้องนอนเนี่ยใช้ของดีทั้งห้องเลยนะ มีอ่างจากุชี่ด้วย นี่คือหนึ่งในที่พักที่ผมประทับใจมากในปีนี้ครับ momtikcamp อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม สร้างด้วยใจล้วนๆเลยครับที่นี่ทำเพื่อสังคมจริงๆ แต่ก่อนที่นี่เป็นแคมป์สอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆนะครับ ใครจะมาเรียนมาเรียนได้ฟรีเลยนะ จะมีครูชาวต่างชาติมาสอนโดยเน้นที่การพูดคุยนะครับทำให้เด็กๆได้ภาษาอังกฤษไว้ใช้ในชีวิตจริงๆ แม่ติ๊กเจ้าของที่นี่เล่าให้ฟังว่าเขารักแคมป์นี้มากนะ เขามีความสุขที่ได้เห็นเด็กๆ ได้ภาษาจากแคมป์นี้จริงๆ ปัจจุบันแคมป์นี้ก็ยังมีอยู่นะ เด็กๆไปเรียนได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ ส่วนตัวที่พักแม่ติ๊กใช้หัวใจอีกนั่นแหละในการทำขึ้นมา ทั้งห้องที่หรูหราใช้วัสดุชั้นดีทั้งห้องนะครับ มีให้แม้กระทั่งอ่างจากุชี่นะเนี่ย แล้วคืนละแค่1,000เดียว คุ้มสุดตั้งแต่ผมเคยเจอมาแล้ว ที่พักมีให้ทั้งสระว่ายน้ำนะครับ ห้องฟิตเนส ห้องนั่งเล่น ห้องโยคะเนี่ยก็มีเสื่อให้ เดินทางมาไกลๆมาพักผ่อนที่นี่ก็ยังออกกำลังกายดูแลสุขภาพได้ครับ พักที่นี่ก็ไม่ต้องออกไปไหนครับ มีคาเฟ่ราคาแก้วละไม่กี่สิบบาทให้นั่งชิล แล้วค่ำๆเนี่ยเราสามารถมานั่งทานอาหารได้ เป็นร้านที่อยู่ริมสระน้ำครับ บรรยากาศดีมาก และที่สำคัญคืออาหารอร่อยครับ ทุกเมนูเลย เขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริง ๆ แล้วก็มีบาร์เล็กๆนะครับ นั่งชิลฟังดนตรีดื่มดึก ๆ ได้ ขอคารวะในหัวใจแม่ติ๊กนะครับที่สร้างสถานที่ดีๆนี้ขึ้นมา ผมไปพักที่นี่มาแค่ครั้งเดียวเองนะ แต่รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นในหัวใจจริงๆ ใครไปสารคามลองแวะไปดูนะครับ